โมทนาบุญกับหลวงพี่น้อย พระประเสริฐ ติสรโน ลูกพี่นามสกุลไงฮึพี่น้อย นามสกุลยังไง
แก้วสมบัติ
แก้วจำรัด
แก้วสมบัติ
แก้วสมบัติ โอ้ นามสกุลเพราะ กับพระชานนท์ ฉันทะชาโต ผู้เกิดความพอใจฉันทะแล้ว นามสกุลอ่อนศรี วันนี้ก็ได้ทาสี เตรียมทาสีเหล็กในการสร้างศาลาครอบองค์พระ ปางพุทธลีลา ที่สวนพุทธอุทยานวัดหนองหัวฟาน อันนี้เขาเรียกทา อันนี้ทาเป็นทาสีจริงเลยใช่ไหม เอาเป็นสีจริงเลย แล้วก็มีทาสี อันนี้เป็นสี เขาเรียกว่าอะไร สีอาจฟ้า สีฟ้าแก่ไปนิด สีฟ้าแก่หน่อยไม่มาก ก็เลยดูสวยงามตา แล้วไอ้ที่เป็นนี่ อันนี้เป็นพวกคาน เป็นพวกเหล็กคาน เหล็กแป เหล็กรัดคอ ซึ่งก็ได้ลงสีเรียบร้อย เป็นสีโทน ที่สีโทนขาวฟ้า ฟ้าขาว ฟ้าขาว และอันนี้ก็จะเป็นสีเสา สีเสา ก็จะเป็นสีทอง เป็นโทนสีทอง สีฮาโต้อย่างดี สีฮาโต้อย่างดี เป็นสีทอง ก็ดูให้สมกับเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าองค์พระก็ได้ตากฝนตากแดด เปียกฝนเปียกแดด หรือว่านกไปถ่ายมูล สิ่งสกปรกก็จะได้สร้างศาลาครอบองค์พระ อนุโมทนาบุญกับพระสงฆ์ พระชานนท์ พี่ประเสริฐ ติสรโน แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญร่วมกัน วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 22 21 นะ วันนี้ 22 เมษายน 2565 อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกัน สาธุ สาธุ สาธุ